เราเป็นเด็กต่างจังหวัดมาเรียนมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ เราอยากประหยัดค่าใช้จ่ายช่วยที่บ้าน เลยเลือกอยู่หอพักในมหาวิทยาลัย เพราะราคาถูกกว่าหอพักข้างนอกตั้งหลายเท่า แถมยังเดินทางสะดวกอีก แต่ข้อเสียก็คือ เราต้องอยู่รวมกับคนอื่น ซึ่งเราก็เลือกรูมเมทเองไม่ได้ นี่เราก็ยังไม่รู้เลยว่า คนที่จะมาพักห้องเดียวกับเรามีนิสัยยังไง สงสัยรูมเมทฉันจะมาแล้วหวัดดีหวัดดี ทางหอพักเขาให้ฉันพักอยู่ห้องนี้อ่ะ ฉันก็พักอยู่ห้องนี้เหมือนกัน ยินดีที่ได้รู้จักนะ แรกๆรูมเมทของฉันก็นิสัยดีอยู่หรอกนะ แต่ไปไปมามาก็ กินอิ่มแล้วไปดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ นี่เธอไม่คิดจะเก็บจานไปล้างหน่อยหรอ เดี๋ยวฉันค่อยมาเก็บละกัน ฉันรีบ เธอพูดแบบนี้มาแล้วตั้งกี่ครั้ง ดูจานข้าวเธอสิ ตั้งทิ้งไว้จนข้าวขึ้นราหมดแล้ว มันเหม็นมากเลยนะ เธอรู้ไหม เธอก็เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศมันถ่ายเทสิ แต่นั้นมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะ ตอนนี้ฉันรีบมากเลยอะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ เป็นแบบนี้ตลอดเลยอะนี่เธอวันนี้เป็นเวรเธอล้างห้องน้ำแล้วก็ทำความสะอาดห้องนะ อย่าลืมล่ะ เออไม่ลืมหรอก ฮัลโหลโอเคโอเค ได้เลยแล้วเจอกัน นี่เธอวันนี้ฉันจะไปนอนข้างนอกกับเพื่อนนะ คงไม่กลับมานอนหอแล้ว แล้วเรื่องทำความสะอาดล่ะ ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ จะรักความสะอาดอะไรขนาดนั้น แต่สกปรกแบบเธอก็ไม่ไหวนะ เธอยิ่งชอบทำห้องรกอยู่ด้วย แม่ก็ไม่ใช่ อย่าบ่นมากได้ไหมรำคาญ ฮะ ฮะ รูมเมทของฉันนอกจากจะไม่รักษาความสะอาดแล้ว ยังชอบเอาของใช้ส่วนตัวของเราไปใช้อีก สบู่แชมพูยาสีฟันก็ไม่เคยซื้อมาใช้เลย ใช้แต่ของเราตลอด เฮ้ยเสื้อแขนยาวสีเหลืองของเราหายไปไหนเนี่ย เราจำได้ว่าเราซื้อมาเราก็ซักเก็บในตู้เสื้อผ้านี่นาทำไมเราถึงหาไม่เจอเลยเนี่ย โอ้ยเครียดจังเลยอะเธอเป็นไรอะฉันหาเสื้อแขนยาวสีเหลืองของฉันไม่เจออะใช่สีเหลืองตัวลายๆหรือเปล่า ใช่ๆตัวนั้นแหละ อ๋อ ฉันเอาไปใส่เองแหละ ฉันรีบอะเลยหยิบเสื้อไปก่อน ก็จะมาบอกเธอทีหลังแต่ก็ลืม คราวหน้าคราวหลังจะใช้อะไรของคนอื่นน่ะ เธอต้องรู้จักขอก่อนนะ โอเคโอเค มิวกี้ฉันยืมสายชาร์จโทรศัพท์หน่อยสิ อ่ะเอาไป มิวกี้ฉันขอยืมกิ๊บติดผมของเธอหน่อยนะ นี่ฉันขอยืมรองเท้าเธอไปใส่หน่อยได้ไหม ฉันกำลังจะตากผ้าแต่ลืมซื้อไม้แขวนเสื้อมา งั้นฉันขอยืมของเธอละกันนะ มิวกี้ฉันขอยืมโน้ตบุ๊กของเธอหน่อยได้ไหมตกลงเธอมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหมเนี่ย จะทำยังไงดีเนี่ย เดือนนี้เงินไม่พอใช้เลยอะนั่นกระเป๋าของมิวกี้นี่นา ถ้าเราแอบขโมยเงินของมิ้ลกี้ไป มิ้ลกี้ก็คงไม่รู้หรอกมั้ง งั้นเราขอไปสัก100-200ละกัน เอ๊ะ เหมือนเงินเราจะหายไปหรือเปล่านะ หรือว่าเราจำผิด มิ้ลกี้จำไม่ได้จริงๆด้วยอะว่าเราขโมยเงินของมิ้ลกี้ไป ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราขอขโมยอีกละกัน นี่เธอขโมยเงินของเราเหรอ คือฉัน ไม่ต้องพูดแล้วแหละ ฉันเห็นกับตา ฉันว่าฉันคงอยู่กับเพื่อนร่วมห้องอย่างเธอไม่ได้แล้วแหละ ระหว่างที่อยู่กับเธอ ฉันโคตรอึดอัดใจเลย ฉันจะไปเช่าหอพักข้างนอกมหาลัยอยู่แทน ถึงเสียเงินเยอะหน่อยแต่สบายใจก็เอา มิ้ลกี้เธออย่าไปนะ ฉันว่าฉันตัดสินใจโคตรถูกเลยที่ย้ายหอพัก พอย้ายมาอยู่คนเดียว เงินก็ไม่หาย ของใช้ส่วนตัวก็ไม่มีใครมาใช้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องปวดหัวกับใครอีก